นักเรียนทั้งหมดแถวตรง ต่อไปเป็นชุดการปรบมือห้าสเต็ป นักเรียนทั้งหมดเตรียมพร้อม ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ต่อไปเป็นชุดการปรบมือตั้งอกตั้งใจ นักเรียนทั้งหมดเตรียมพร้อม ตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดี ตั้งแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจ ตั้งตัวตั้งต้น ตั้งตนตั้งมั่น ฝึกฝนใฝ่ฝัน ฝ่าฟันฝันใฝ่ อบรมบ่มเพาะ เจาะจิตเจาะใจ ส่งเสริมสอดไส้ สวมใส่ศีลธรรม นักเรียนทั้งหมดแถวตรง เตรียมตัวเคารพธงชาติ ธงขึ้น ตรง